สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงเก้าวันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ดวงเก้าวันตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับ ก็ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกคำพยากรณ์ดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีพิจิกนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่า แก่ชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำหรับเลขเก้าใบในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของชาวราศีพิจิกนะครับว่าจะได้รับพลัง ที่สื่อสารมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางแบบใดบ้างนะครับในเรื่องการงานธุรกิจ ของชาวราศีพิจิกนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับก็ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนะครับสามถ้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของหน้าที่การงานของท่านนะครับที่ได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่มีเข้ามานะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับของคนว่างงานก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้มีข่าวดีๆมีงานทำนะครับหรือใครที่อาจจะคิดจะลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจของตนเองนะครับก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จได้ ในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองมั่นคงนะครับ หรือใครจะขยับขยายอะไรต่อสำหรับที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีการ ขยับขยายต่อยอด ที่จะเกิดขึ้นให้เติบโตมากกว่าเดิมนะครับหรืออาจจะเป็นการเพิ่มกับธุรกิจอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมคู่ขนานไปกับธุรกิจ เก่า เดิมนะครับก็เป็นการเพิ่มในเรื่องของรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมหรือใครที่ทำหน้าที่ตำแหน่งงานประจำอยู่นะครับก็อาจจะมีการคิดในเรื่องของการที่จะสร้างอะไรที่เป็นอาชีพเสริมเข้ามาของตัวเองนะครับอาจจะคิดทำธุรกิจเป็นส่วนตัวขึ้นมาที่นอกเหนือจากงานประจำอยู่นะครับก็เป็นทิศทางของการเริ่มต้นที่ดีคนว่างงานก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นให้มีได้งานทำต่อไปที่จะมีอาชีพมีรายได้นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ การเตรียมพร้อมในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปนะครับกับความเติบโตนะครับก็ของคนที่บางทีก็มั่นคงอยู่แล้วนะครับที่จะขยับขยายนะครับรับพนักงานเพิ่มขยายให้เติบโตมากกว่าเดิมหรือบางทีก็หาผู้เข้ามาเป็นร่วมหุ้นลงทุนเพิ่ม นะครับเพื่อที่จะให้ธุรกิจนั้นเติบโตมากกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีการเดินหน้าต่อไปเพื่อให้ถึงระดับต่างประเทศนะครับก็เรียกว่าเพื่อให้การงานธุรกิจนั้นโกอินเตอร์ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ Judgment ในการตื่นตัวในทิศทางที่ขยันมากยิ่งขึ้นทุ่มเทมากยิ่งขึ้นนะครับก็ได้รับพลังที่ดีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับหรืออาจจะเป็น จิต ใต้จิตสำนึกของชาวราศีพิจิกเองนะครับที่อาจจะมีเข้ามาตื่นตัวตื่นตัวมากกว่าเดิมนะครับในการที่จะรุกหนักในเรื่องของธุรกิจของท่านนะครับเมื่อมีความสำเร็จอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการต่อยอดเติบโตมากกว่าเดิมหรืออาจจะไกลที่ รอโอกาสทางการงานนะครับแต่เมื่อไม่มีเข้ามาก็จะมีการแปลสภาวะด้วยการทำธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นได้นะครับมีมามีความกระตือรือร้นมีเงินทุนหรือบางทีก็รอเงินทุนจากสถานที่ต่างๆนะครับก็มา เกื้อหนุนผู้ก็มาร่วมหุ้นลงทุนในการทำธุรกิจเพื่อให้เติบโตต่อไปหรือได้รับความประกาศดีๆนะครับที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาประทานให้มีพลังในการที่จะเดินหน้าสู่ความเติบโตที่ พลิกสถานการณ์ให้รุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับสมหวังสมปรารถนาที่ตั้งใจปรารถนานะครับเจ็ดถ้วยที่จะเกิดขึ้นไอเดียดีๆนะครับที่มีเข้ามาที่ปรารถนาอยากจะทำอะไรอยากจะดำเนินการมีในโครงการมากมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะคัดสรร นะครับคัดโครงการที่เป็นหัวกะทิออกมาดำเนินการแล้วก็สู่ความสำเร็จสมหวังดังที่ตั้งใจปรารถนานะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริม โดยพลังความรู้เองจิตวิญญาณของท่านนะครับก็สามารถนำพาไปสู่ความเติบโตรุ่งเรือง สู่ความสำเร็จอย่างที่ปรารถนานะครับสู่ความสมดุลเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ The Star นะครับ ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก็มาเติมเต็มไพ่ใบที่เก้านะครับขึ้นมา โอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมหนึ่งดาบนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีก็อย่างที่ บอกกล่าวมาแล้วนะครับแม้จะมีความสำเร็จอยู่แล้วก็ตามอาจจะมีอะไรเป็นโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นที่จะนำมาเริ่มต้นใหม่นะครับเพื่อต่อยอดให้เติบโตมากกว่าเดิมยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะครับขยับขยายหรือบางคนก็มีการนำไอเดียที่มีมากมายอยู่แล้วนะครับที่บางทีก็มีการรอคอยรอจังหวะอยู่นะครับที่ไม่ได้โอกาสสักทีหนึ่งนะครับก็เป็นโอกาสช่วงเก้าวันนี้นะครับที่อาจจะนำมา พร้อมที่จะมีผู้เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนพร้อมที่จะได้ลงทุนที่จะเดินหน้าที่จะเติบโตต่อไปก็เรียกว่ามีพลังของการตื่นตัวในทิศทางที่ดี นะครับที่จะดำเนินการในเรื่องของธุรกิจการงานของท่าน นะครับที่จะเริ่มต้นแล้วก็ได้รับพลังเกื้อหนุนตั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาเกื้อกูลทำให้เกิดการ การเปลี่ยนแปลงสู่ความสมดุลในทิศทางที่หวังที่ปรารถนานะครับได้รับพลังสนับสนุนจากพลังสังคมพลังมวลชนเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับก็เข้ามาเติมเต็มถ้าใครที่เคยด้อยลงไปในเรื่องของการงาน ธุรกิจที่หย่อนยานลงไปบ้างหรือว่าเสื่อมความนิยมลงไปบ้างก็จะกลับมาฟื้นตื่นตัวได้รับการเติมเต็มเข้ามาสู่ความอุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของที่สิ่งดีๆกับความเจริญเติบโตที่หลั่งไหลพ่ายของความอุดมสมบูรณ์เข้ามาถึงสองใบนะครับที่ขึ้นมา ก็เป็นทิศทางของความเจริญเติบโตนะครับไปแต่สำรับนะครับที่จะไปสู่ความ สำเร็จที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เก้าเหรียญนะครับได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลนะครับแม้จะมีอะไรที่พุ่งเป้ามาอาจจะด้วยผู้แข่งขันอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะพุ่งเป้ามาโจมตีที่จะทำให้เกิดอันตรายกับชาวราศีพิจิกนะครับแต่ท่านก็ใช้ความสงบนิ่งในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงและก็เอาตัวรอดอยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับแล้วก็สู่ชัยชนะนะครับเดินหน้าสู่ความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นความเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่จะเข้ามามีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจดั้งเดิมอยู่แล้วที่มีความสำเร็จนะครับที่ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จไปแล้วนะครับก็มั่นคงเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีการขยับขยายอะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆไอเดียใหม่ๆนะครับ สำหรับบางคนที่เริ่มต้นใหม่ก็สู่ความสำเร็จเติบโตต่อไปนะครับแม้จะมีปัญหาบ้างในช่วงแรกๆแต่ก็สามารถที่จะคลี่คลายและก็เติบโต รักษาสมดุลให้สู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่ต่อยอดอะไรใหม่ก็ตามนะครับที่ให้เติบโตมากกว่าเดิมก็เป็นทิศทางของความเจริญเติบโต พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาเกื้อหนุนหนุนนำให้สู่ความสำเร็จ ทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับ ของชาวราศีพิจิกนะครับ การเงินกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับในทางการเงินเจ็ดดาบขึ้นมานะครับที่เงินเข้ามามากมายกับความสำเร็จอาจจะ สุ่มเสี่ยงในการที่จะเสียเงินได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้ความ สุขุมรอบคอบนะครับมาดูแล The Hierophant นะครับให้ทำอะไรในสิ่งที่ระมัดระวังอย่างคู่ควรด้วยใช้พลังจิตวิญญาณ ความรู้แห่งจิตวิญญาณของท่านมาดูแลนะครับเพราะอย่างไรก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังให้การคุ้มครองดูแลนะครับทั้งในเรื่องของการงานนะครับที่ The Hierophant ขึ้นมาและก็ในเรื่องของการเงินนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การดูแลคุ้มครองในทิศทางที่ปลอดภัยแม้จะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะมีใครเข้ามาไม่ประสงค์ดีต่อทางการเงินหรือทรัพย์สินของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ตามนะครับก็จะได้รับการคุ้มครองดูแลให้อยู่ในความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรนะครับรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างมั่นคง กับความเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของท่านนะครับหรือบางคนก็ได้เงินมาเกี่ยวกับ การไปจัดการการไปเกลี่ยไกลเกลี่ยหรือไป ดำเนินการในเรื่องของความถูกต้องของผู้อื่นนะครับที่จะได้ผลตอบแทนเข้ามากับเงิน ที่เหมาะสมกับความสามารถความรู้นะครับและก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เก้าเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีทางการเงินรายได้รายรับเข้ามาหลายๆช่องทางนะครับที่จะ ส่งผลตอบแทนทางการเงินที่สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนี่นะครับแล้วก็ราชา ถือเหรียญนะครับจับทำอะไรก็เป็นผลทางการเงินที่ทิศทางที่ดีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงเก้าวันนี้นะครับ กับความสำเร็จเพราะอย่างไรก็ตามเมื่อการงานนั้นได้เฉลิมฉลองความสำเร็จใน อาชีพเดิมอยู่แล้วนะครับที่มีความเติบโต อย่างมั่นคงแล้วก็การเสริมเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ย่อมจะมีรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นการวางกลยุทธ์ความสำเร็จของการบริหาร ธุรกิจ ที่สำเร็จอย่างต่อเนื่องก็ดึงผลประโยชน์รายได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่ส่งผลตั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เงินเข้ามาอย่างถูกต้องยุติธรรมคู่ควรนะครับหลายๆเส้นทางที่ทุ่มเทนะครับก็สู่เส้นทางของความเป็นเศรษฐีความอุดมสมบูรณ์พลังแห่งวาสนาโชคชะตาวาสนาก็เป็นพลังเรียกว่าถ้าเป็นเส้นทางของโชคชะตาก็เป็นช่วงขาขึ้นทางการเงินที่สร้างมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์แต่ก็ต้องระมัดระวังที่ไพ่ใบแรกขึ้นมาเจ็ดดาบนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดูแลทางการเงินด้วยตัวของท่านเองนะครับในเรื่องของความเปรอเรืออะไรก็ตามนะครับหรือในเรื่องของการผู้อื่นที่จะเข้ามาจับฉวยโอกาสในการที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรที่จะกอบโกยทางการเงินหรือทรัพย์สินของท่านไปก็ให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะอย่างไรก็ตามจิตวิญญาณเอง ดั้งเดิมของท่านนะครับที่มีศักยภาพพอในการที่จะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองให้การเงินของท่านนั้นอยู่ในสภาวะที่มีความเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามช่วงเก้าวันนี้นะครับงานเงินของ ชาวราศีพิจิกนะครับก็จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็โอกาสของการได้รับเงินเก่าๆคืนกลับมาได้ด้วยนะครับไม่ว่าเงินที่ถูกหยิบยืมไปหรือบางทีเส้นทางเก่าๆที่เคยมีรายได้รายรับแล้วนะครับก็จะกลับมาสร้างให้เกิดรายได้รายรับทางการเงินเข้ามาสู่ความอุดมสมบูรณ์กันอีกครั้งนะครับการใช้วาจานะครับที่จะสร้างเงินสร้างรายได้รายรับก็เด่นนะครับในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เพียงแต่ระมัดระวังทางการเงินบ้างเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ต่างๆก็ไม่ควรไว้วางใจใครทั้งสิ้นในช่วงเก้าวันนี้นะครับแล้วก็ให้ทำอะไรก็ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอให้รู้ทุกขณะว่าทำอะไรอยู่นะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับไม่หลงลืมไม่เผลอเรอให้เป็นที่ผู้อื่นมากอบโกยหรือมาจับฉวยทางการเงินหรือผลประโยชน์อะไรของท่านไปได้นะครับมาดูในเรื่องของความรักนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสิบไม้เท้านะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับในเรื่อง ไพ่ห้าไม้เท้าเช่นกันนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมา หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาราชินีถือเหรียญนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับใบที่ห้าในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกนะครับ ความสุขสมบูรณ์นะครับสิบถ้วยก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีความ ในเรื่องของเกี่ยวกับความรักของชาวราศี พิจิกในช่วงนี้นะครับ แต่ก็อะไรที่ผ่านมาอะไรที่เป็นสถานการณ์ของความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์นะครับที่ผ่านมาที่มีการอดทนรอคอยบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะไพ่ใต้สำรับนั้นในเรื่องของไพ่เดทนะครับจบอะไรที่เป็นความ รู้สึกที่ไม่ดีนะครับอะไรที่มันทำให้อึดอัดมีการรอคอยในเรื่องของความสุขนะครับก็จะมีการ ดูแลใจใส่แล้วก็พัฒนานะครับอาจจะนำในเรื่องของธรรมะเข้ามาดูแลในความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาจากสถานการณ์ที่มันคลุมเครืออึมครึมในความรักก็ไปสู่ของความสดใสในความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่อาจจะนำมาในเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างในเรื่องของหลักธรรมะบ้างอะไรเข้ามาดูแลนะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเปิดอ้าใบนะครับในเรื่องของ บางคนก็อาจจะมีการทุ่มเทกับการงานมากจนเกินไป ในความรักความสัมพันธ์จนหลงลืมในความรักความสัมพันธ์นะครับจึงอาจจะมีการ มีปากมีเสียงอะไรกันบ้างนะครับอาจจะเป็นพ่อแง่แม่งอนกันนะครับซึ่งบางทีก็ไม่ได้รับการใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็จะรู้สึกว้าเหว่แล้วก็มา คุยกันแบบว่าไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ทำให้เป็น เรื่องที่เป็นงอแง่งอนกันนะครับก็จำเป็นต้องตามง้อตามงอนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้สร้างความรู้สึกที่ดีๆให้เกิดขึ้นนะครับให้มองขึ้นถึงคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับแม้จะมีหน้าที่การงานมากมายก็ตามก็ควรจะ ใส่ใจในเรื่องของความรักด้วยนะครับก็เรียกว่าจัดสรรเวลาให้เหมาะสมนะครับงานหลวงก็ไม่ให้ขาดงานราษฎร์ก็ไม่ให้บกพร่องนะครับก็ดูแลใส่ใจด้วยเติมพลังที่ดีๆนะครับมอบของขวัญของกำนันที่มีความ รู้สึกดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินอะไรก็ตามนะครับของมีมูลค่าหรือในเรื่องของการกระทำนะครับหรือคำพูดที่ดีๆที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันมาเติมเต็มนะครับก็จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ที่เคยละเลยนั้นนะครับที่ทำให้เป็นปากเป็นเสียงกันก็จะได้รับพลังของความสุขความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับก็มีการโอบกอดกันด้วยความสดใสเบิกบานก็นำพาไปสู่ความสุขความ อุดมสมบูรณ์ความเบิกบานแจ่มใสในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานหนักมากจนเกินไปนะครับชาวราศีพิจิกถ้าที่ผ่านมานะครับทำให้มีปากมีเสียงอะไรกันบ้างก็ตามหรือใครที่ช่วงเก้าวันนี้ถ้าทำงานมากจนเกินไปก็อย่าหลงลืมในความรักความสัมพันธ์ที่หันมาดูแลอย่าให้มีปากมีเสียงเกิดขึ้นนะครับด้วยการทุ่มเทด้วยความรู้สึกดีๆที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันเข้าหากันนะครับด้วยการ คิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนให้มองถึงคุณค่ากันซึ่งกันและกันนะครับก็โอบกอดด้วยความรู้สึกที่ดีๆก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นคนคบก็ตามหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็พิจารณากันอย่างมีคุณค่าก็ความสุขก็จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคนโสดนะครับในช่วงนี้นะครับบางคนก็ มีหน้าที่ภาระ รับผิดชอบอยู่นะครับหรือมีงานเยอะนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะไม่คิดในเรื่องของความรักนะครับก็อยู่ในการสร้างงานสร้างเงินมากกว่านะครับที่จะหาเงินมาจ่ายจ่ายกับ ภารกิจที่รับผิดชอบอยู่นะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสความรักเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งรักที่ดีๆและก็รักที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย การทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างนะครับที่จะมีเข้ามานะครับบางคนบางคู่นะครับที่พบหน้ากันครั้งแรกก็จะมีอะไรเข้ามาเป็นเหตุให้มีมีปากมีเสียงกันนะครับก็จะเป็นตัวจุด ชนวนในการที่จะสานความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับเรียกว่าบางทีก็ ถ้าไม่เกิดการปะทะอะไรกันขึ้นก็อาจจะเดินเฉียดกันไปก็ไม่มีโอกาสได้พบได้เจอได้คุยกันนะครับแต่ก็จะมาเดินกันแล้วก็ปะทะอะไรกันแล้วก็ได้ทักทายปราศัยกันแล้วก็ ภาษา ทักทายด้วยอาจจะมีมีปากมีเสียงอะไรกันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อระยะผ่านไปก็ความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะได้คบกันต่อเนื่องกันต่อไปแล้วก็ไปเปลี่ยนสภาวะของการเป็นความรักที่คบกันด้วยความสดชื่นต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับส่วนบางคนก็เกิดขึ้นด้วยความสดใสนะครับเข้ามากับความรู้สึกที่ดีๆนะครับเริ่มต้นที่มีค่าซึ่งกันและกันนะครับด้วยความเบิกบานก็จะนำพาไปสู่ของการเป็นครอบครัวการแต่งงานในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนนะครับที่ยังอยู่แม้จะไม่มีงานอะไรหนักมากก็ตามนะครับแต่บางทีก็ยังมีอีโก้หรือบางคนก็อยู่กับครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีแบบโสดๆนะครับก็มีความอบอุ่นสุขกายสุขใจมีกินมีอิ่มนอนหลับพักผ่อนแจ่มใสสบายดีนะครับจึงไม่โอยอาไม่ขาดแคลนในเรื่องของความรักนั่นเองแม้จะไม่มีความรักในเรื่องของแบบชู้สาวก็ตามนะครับแต่ก็มีความรักรักตัวเองรักกับคนในครอบครัวนะครับก็มีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็ยังเลือกพอสมควรนะครับแม้ว่าอยากจะมีรักก็ตามเข้ามานะครับแต่ก็มีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนพอสมควรนะครับถ้าใครที่เข้ามาคบมาพบมาเจอถ้าไม่มีคุณค่าพอที่จะนำพาไปสู่ความมั่นคงที่จะคบกันก็ ยังไม่พิจารณาที่จะมีคนรักเข้ามานั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ของชาวราศีพิจิกนะครับก็โดยพอประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ